นี่คือเลขที่29 <laughs> 3ครับไปแล้วไม่มีสุนครับด้วยครูนะพยุงชื่อโอเคแกไม่ลืมไม่ลืม <laughs> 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 okay, okay, วันนี้ไม่มีคนแล้วความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะตเหมือนว่าเราต้องแข็งแกรงขึ้นเราต้องเป็นผู้นำให้กับครอบครัวให้กับทุกคนเนเราต้องมาเป็นเสาหลักให้กับลูกของผู้ใช่ค่ะเรสองคนได้ไงผู้ชนอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลาเท่าไหร่คะสองเดือนจาก27วัน อันนี้ก็คุณแม่ดูแลตลอดเลยค่ะตอนที่แบบเราเพิ่งได้กลับมาอยู่ด้วยกันมันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันยังไม่นานเลยใช่ไหมแม่ใช่ค่ะใช่ค่ะกลับมากลับมามาปีกว่าปีแล้วคุณชนก็ป่วยอ่าปว่ปวยมาตลอดก่อนที่คุณชนจะป่วยอ่ะแกมีอาการยังไงบ้างคะแม่ก็แกป่วยมาตลอดเนาะก็คือที่แกไปอยู่4ปีที่มีข่าวเนาะแกไม่ได้การดูแลเลย ตั้งแต่การกินอยู่การหาหมอก็พอมาถึงก็มาถึงที่15 19ผู้ชนก็เข้าโรงพยาบาลตลอดพอเข้าโรงพยาบาลครั้งแรกก็คือมันก็มีต่อต่อกันมันก็มีต่อต่อกันใช่ต่อมาตลอดใช่เข้าเข้าออกออกเขเข้าออกจากที่อยู่การคือย้ายมาิรีราชาแม่จากที่อยู่ที่โรงพยาบาลนี้การก็คือมาอยู่ที่ิริราชใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่ศรีราชากี่วันะอยู่ศรีราชาหนึ่งเดือนกว่าดี ระหว่างที่ครูชลศรีราศครูชนแบบมีอาการเป็นยังไงบ้างคะม่ไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวเลยก็คือมันหนักตั้งแต่ที่ย้ายมาถูกค่ะคือสมองครูเอ่อรับออกเิเียนมาตั้งแต่วันที่เจ็ดพิษสภาคือไม่รับรู้แล้วสมองตายไปหมดแล้วอันนี้คือหมอแจ้งแม่แต่ตอนที่เคยใช่ค่ะวินาทีที่แม่ทราบว่าครูชนสมองไม่ไม่ร้วคือคือคือณวันนั้นวันที่เจ็ดแม่เองแม่ก็อยู่กับครูแม่ก็อยู่กับครูคือ ก็ไปเยี่ยมครูเลยเแล้วแม่ก็ทักครูแล้วแต่แล้วอยู่ๆครูก็แบบตอนแรกแม่คิดว่าครูเล่นแต่สลัพพักเฮ้ยก็เรียกพยาบาลเรียกหมอก็เลยมาปั๊มหัวใจตรงนั้นแม่ยังไม่รู้นะว่าครูหัวใจหยุดเต้นใช้เวลา15นาทีถึงจะปืนสาเหตุเกิดจากอะไรสำลักสำลักเอ่อเสม่ะหา คขาปั๊มหัวใจนานก็สิบห้านาทีตอนนั้นเราอยู่ในห้องไหมค่ะเขาไล่ออกนอกห้องเหรอแต่แม่ก็ยืนหน้าประตูเพราะว่ามันนั้นมีหมอมีพยาบาลน่าเกเต็มห้องเลยช่วยชีวิตคุณ ก่อนอันนี้ก็มีไปทําบุญขอแบบว่าให้ทุกคนอวยพอให้ผู้ชนหายด้วยตลอดเวลาที่ผูโชนรักษาตัวคือแม่ทําบุญตลอดไหมคะตลอดเลยตลอดเลยก็คือเราก็ยังมีความหวังว่ารูจะกลับมายังยังยังคิดว่ารอปฏิหารแต่เมื่อวันที่2ีิตก็ทำให้แม่รู้ว่าวันนี้ปฏิหารมก็ไม่มีจ แม่ได e. ้บอกอะไรกับคุณชนไหมครั้สุดท้ายไหมคะเอ้บอกตลอดระยะเวลาสองเดือนแม่บอกว่าไม่ต้องป่วงกับลูกอยู่ได้แล้วก็จะทําทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วพอวันนี้ไม่มีคุณชนแล้วอนาคตต่อไปแม่วางหวงไะ้ยังไงบ้างคะก็เราก็ต้องเดินหน้าต่อเนาะแล้วลูกๆของคุณชนละคะก็เหมือนกันนะเราก็ต้องดูแลกันแม่ก็จะดูแลต่อไปจะไม่ทิ้งแน่นอน แล้วถ้าครูชนมีโอกาสแบบเออได้ยินอยู่บนฟ้าอะไรเงี้ยมองหยุดอ่ะไม่อยากจะบอกอะไรกับครูชนไหมคะก็อยากจะบอกว่าให้ครูได้ดูแดดตัวเองด้วยชาติน้ามีจริงเราได้เจอกัน